สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ DARA ZONE ค่ะ เปิดวาร์ปพี่หนึ่งนับสิบจะจูบ โปรไฟล์พี่หนึ่งนับสิบจะจูบ ต้องบอกเลยว่าในยุคนี้ซีรีส์วายนั้นแจ้งเกิดเหล่านักแสดงหน้าใหม่ และคุณหน้าให้กลับมาเจิดเกิดพุ่งกันอีกครั้งจริงๆจ้ะ อย่างล่าสุดกับซีรีส์ที่ on air ของวิก3นับสิบจะจูบ ซึ่งแจ้งเกิดหนุ่มอัพและหนุ่มก้าวพระนายของเรื่องกันไปเป็นที่เรียบร้อย แต่อีกหนึ่งตัวละครที่แฟนๆต่างกรี๊ดในความเท่และหล่อเหลาดูดีของพี่หนึ่งพี่ชายของนับสิบในเรื่องนั้น ก็จะทำให้ชาวเน็ตพูดถึงพอสมควร ซึ่งแน่นอนโปรไฟล์ของพี่หนึ่งไม่ธรรมดานะจะบอกให้ พี่หนึ่งจากเรื่องนับสิบจะจูบมีชื่อว่าท๊อป สุทธิรักษ์ตั้งสุทธิชัย เป็นนักแสดงชาวไทยเริ่มเข้าวงการด้วยการประกวด Men's Health Guide Challenge 2013 มีผลงานโฆษณาให้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลงานละครเรื่องแรกคือสายลับจับแอป รับบทเป็นจุงเบ นอกจากนี้หนุ่มท๊อปยังเคยชิมลางงานพิธีกรของช่อง 3 อย่าง The Pole เข้าใจความต่างอย่างมีสไตล์อีกด้วย ไม่ธรรมดานะเนี่ย นอกจากหนุ่มท๊อปจะเอาดีทางด้านงานแสดงแล้ว ก่อนหน้านี้ใครที่โดยสารด้วยสายการบินสีแดงก็อาจจะเจอหน้าค่าตาหนุ่มคนนี้ด้วยเป็นก็ได้ เพราะเขายังสวมบทเป็นสจ๊วตหนุ่มสุดฮอตประจำไฟเลยทีเดียว สำหรับแฟนๆของซีรีส์นับสิบจะจูบนั้นพุธที่จะถึงนี้เรียกว่าต้องลุ้นกันอีกระลอกในความสัมพันธ์ของพระนาย เมื่อมีบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวพันให้เห็นชัดเจนขึ้น สายสัมพันธ์ที่โหยหากันมาตั้งแต่เด็กจะยังเชื่อมสารความรู้สึกครั้งนี้ได้เหนียวแน่นเพียงใดต้องติดตามกันนะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtoday.com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ DARA ZONE ด้วยนะคะ